ไม่จบครับ มวยคู่นี้ไม่จบ ไม่จบ ไม่จบ ไม่จบก็จัดการ เอาให้จบ เอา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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยหมุนทวิตสองรอบ
ได้ไหม
โอ้ยโอ้ยหมุนทวิตหมุนทวิตหมุนทวิตไม่จบ ไม่จบ เอาเลยมอส เอาเลย เอา เอาสิ มาสิ มา มาสิ หน่อยแน่ ดู มันยอมเขาที่ไหนล่ะ นี่ขนาดเดินไม่ได้นะ ดู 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 เราก็เป็นบ่างครับ อันนี้ก็เป็นแมว เราเป็นบ่าง เพราะเราช่างยุ
มูมูใส่กางเกงขึ้นนอนเถอะลูก
เอาเลย เอาเลย มอสจัดการมัน เอาเลย เราเป็นบ่าง เป็นแมว บ่างยุแมว